บทสาธยายเรื่อง ฉันทสูตร ราคะสูตร และฉันทราคะสูตร เห็นอนัตตา เพื่อละฉันทะ ราคะ และฉันทราคะในโลกภายนอก ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนะวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ 262 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาพระสูตรสามบทสุดท้าย ในกลุ่มที่สองของสัตถิเปยารวรรค มาสาธยายรวมกันในคราวเดียว พระสูตรเหล่านั้นคือ ฉันทสูตรที่6ราคะสูตรที่6และฉันทราคะสูตรที่6พระสูตรกลุ่มนี้คือบทสรุปสุดท้าย และเป็นหัวใจอันเป็นที่สุด ของโอวาทโดยย่อ เป็นการมอบอาวุธที่ทรงอานุภาพสูงสุด สำหรับการตัดรากเหง้าของสังสารวัฏ คือการใช้ปัญญาที่เห็นแจ้งในอนัตตา เพื่อใช้ทำลายฉันทะ ราคะ และฉันทะราคะ ที่มีต่อโลกภายนอก ณ กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละความพอใจ ความรักใคร่ และความพอใจและความรักใคร่ ในสิ่งนั้นเสีย ก็สิ่งอะไรเล่าเป็นอนัตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละความพอใจ ความรักใคร่ และความพอใจและความรักใคร่ ในรูปนั้นเสีย เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละความพอใจ ความรักใคร่ และความพอใจและความรักใคร่ ในธรรมารมณ์นั้นเสีย สิ่งใดเป็นอนัตตา เธอทั้งหลายพึงละความพอใจ ความรักใคร่ และความพอใจ และความรักใคร่ ในสิ่งนั้นเสีย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรกลุ่มนี้คือ 1. สมการสุดท้ายแห่งการดับทุกข์ เห็นอนัตตาแล้วละฉันทะ นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงลำดับของปัญญาจากหยาบไปหาละเอียด การเห็นอนิจจัง คือการเห็นว่ามันไม่ยั่งยืน การเห็นทุกขัง คือการเห็นว่ามันบีบคั้น แต่การเห็นอนัตตา คือการเห็นว่ามันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรก ปัญญาที่เห็นอนัตตา จึงเป็นการทำลายเจ้าของ ผู้ที่จะเข้าไปยึดมั่น เมื่อไม่มีเจ้าของ ก็ไม่มีความพอใจของเจ้าของ ฉันทะ ราคะ และฉันทะราคะ ย่อมขาดที่ตั้ง ขาดรากเหง้า และสลายตัวไปเอง นี่คือการถอนรากถอนโคนกิเลสที่ต้นตออย่างแท้จริง 2. ทำไมต้องละความพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน เพราะความพยายามที่จะพอใจและยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนนั้น คือความโง่เขลาและความเหนื่อยเปล่าอันเป็นที่สุด เราสั่งรูปที่สวยงามไม่ให้เสื่อมสลายได้หรือไม่ ไม่ได้ เพราะมันเป็นอนัตตา เราสั่งเสียงที่ไพเราะให้ดังอยู่ตลอดไปได้หรือไม่ ไม่ได้ เพราะมันเป็นอนัตตา เมื่อสรรพสิ่งในโลกภายนอกเป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัยที่บังคับบัญชาไม่ได้ การเข้าไปพอใจและพยายามจะเป็นเจ้าของมัน จึงเป็นการกระทำที่ฝืนความจริงอย่างที่สุด และการกระทำที่ฝืนความจริง ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 3. การละฉันทะ คือการปล่อยมือจากก้อนถ่านร้อน เมื่อปัญญาเห็นแจ้งในอนัตตาแล้ว การละฉันทะก็จะเกิดขึ้นโดยง่ายดาย เปรียบเสมือนเรากำลังกำก้อนถ่านร้อนๆไว้ในมือ โดยเข้าใจผิดว่ามันเป็นทองคำ ปัญญาที่เห็นอนิจจัง คือการเห็นว่า ทองคำก้อนนี้ เดี๋ยวมันก็หายไป ปัญญาที่เห็นทุกขัง คือการเห็นว่า ทองคำก้อนนี้มันร้อนและเจ็บปวด แต่ปัญญาที่เห็นอนัตตา คือการเห็นว่า นี่มันไม่ใช่ทองคำและมันก็ไม่ใช่มือของเราด้วยซ้ำ เมื่อปัญญาเห็นประจักษ์แจ้งเช่นนี้ จิตย่อมปล่อยก้อนฐานนั้นทันที โดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ การละฉันทะจึงเป็นผลที่เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เมื่อเหตุคือปัญญาที่เห็นอนัตตานั้น สมบูรณ์พร้อม ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร